ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำ2คันนะครับ เป็นคูโบต้า L5018 จดทะเบียนปี 60 นะครับ อีกคันหนึ่ง47 แรงนะครับคูโบต้า L4708 จดทะเบียนปี 56 นะครับ คันแรกนี้ L50 นะครับ ราคา 415,000 บาทนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้สีเดิมๆก่อนนะครับ เดี๋ยว สีไม่สวยเป็นบางส่วนจะเก็บเพิ่มให้นะครับ 415,000 บาทนะครับ ยางหน้าก็สัก 90% นะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณ 75% นะครับ ผานเป็น SPK นะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ โครงดีหนาไม่ <coughs> ใบหนานะครับ ท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ ใช้งาน 2,560 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีใต้เบาะถลอกบ้างนะครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับ เครื่องดีเครื่องยังไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ 47 แรงปี 56 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DT เสากลม ยางก็ประมาณสัก 70% นะครับ ยางหลัง ท้ายเทยแห้งดีนะครับ เดิมๆ ผานเป็นผาน 5 นะครับ หลังคาไม่แตกนะครับ เบาะก็มีถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ไม่ผุนะครับ ยางหน้าสัก 70% ไฟเกตก็ยังดีอยู่ คันนี้ 355,000 บาทนะครับ ลองคันนี้ก่อนก็ได้ ระบบไฮดรอลิกเร็วนะครับด้านหน้าด้านหลังก็ขึ้นลงปกตินะครับ ราคาพร้อมใช้งานนะครับสภาพพร้อมใช้งาน รุ่นนี้เครื่องยนต์4สูบนะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อ8เกียร์ด้านหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเข้าเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับ รถสวยเดิมพร้อมใช้นะครับอันนี้ ราคา 355,000 บาทนะครับอันนี้ เครื่องแรงๆเลยนะครับคันนี้ <coughs> เครื่องดีแน่นๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูรอบคันนะครับอีกทีหนึ่ง เปิดวิดีโอนะ เอาปั่นใช้งานได้ปกตินะครับมี2เกียร์นะครับ540กับ700 700รอบนะครับ ล้อก็แน่นดีอยู่นะครับไม่รั่วซึมโฟวินแน่น แห้งดีนะครับ ใต้ท้องก็ถือว่าแห้งดี สเปคแห้งเครื่องเกียร์เดิมนะครับยังไม่เคยแกะ หม้อน้ำปกติดีนะครับ เครื่องก็ดีนะครับไม่มีไอ ระบายไม่มีรั่วซึมนะครับรถแน่นดี แห้งดีนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีอะไร สนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาชม L50 ต่อนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 นะครับ คันนี้แปลงข้าวซิ่งให้นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ภาษีเต็ม ไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วนะครับเครื่องยนต์4สูบ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้กับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง เกียร์เหมือนกันระบบเหมือนกันนะครับ ฐานใบหนาดีนะครับเข้าดีนะครับ ดินแข็งนะครับ เป็นหินละครับ415,000 บาทนะครับ เช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจมาดูรถทดลองขับได้ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 หรือเบอร์ 088-036-0853 นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรได้นะครับ โฟวินทำงานหมดนะครับ ชมดูรอบคันนะครับ ชุดท้ายก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ วิดีโอใช้งานปกตินะครับ ระบบปืนไฟเดี๋ยวเช็คให้ครบนะครับ อันนี้ไฟก็ติดอยู่นะครับ ชุดล้อลูกปืนโฟวินแน่นดีนะครับ สลักใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใต้ท้องก็แห้งดีนะครับรถแห้งๆเครื่องเดิมเกียร์เดิม หม้อน้ำปกตินะครับ รถเพิ่งมาคันนี้ยังไม่ทันล้าง เจ้าของเดิมเก็บสีคันล่างมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เครื่องไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ลูกปืนล้ออะไรแน่นดีนะครับโฟวินแน่นนะครับ จะเป็น รถแห้งนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ พื้นเบาะก็ไม่ผุนะครับ มีสีถลอกบ้างนะครับ ใต้เบาะใต้อะไรแถวนี้นิดหน่อย ครับ คันนี้ 415,000 บาทนะครับ สวยๆกระทะล้อก็ดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ 415,000 บาท กับคันนี้ 355,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สนใจก็มาดูรถทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ